โทษนะไม่มือ แต่ได้ต้องกระทบ
อยู่ที่สถานที่นั่นนะก็
ได้ได้ เรื่องนี้มันปรับ
ที่ตอนนี้นะวี่ ไอ้นี่ เรื่องนั้นตำนำไม่ไปนู้
แรงไงว่าต้องตำพ้นกันทุกคนมีแรงไง ได้กันหมดเลย
สามคันทั้งหมดสามคัน
สามลำอ่ะ
สามลำ
แต่ได้รับที่บอลนอกตุ้มมาได้ยัง นั่นแหละมาเดี๋ยวบอกขอได้ที่หลังท้ายมานี่เดี๋ยว
ก็วันนี้ ก็คือทำความสะอาดแพก่อน นะครับ เพื่อความสบายใจของผู้ที่จะมาใช้บริการ ผู้โดยสารทำความสะอาดนะครับพอเสร็จก็วันนี้ก็ในส่วนของ การดำเนินการเดินแพก็เดี๋ยวก็ส่วนหนึ่งคือแยกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็ทำความสะอาดส่วนหนึ่งก็ประชุมหาแนวทางกันต่อไป คิดว่าจะได้วันนี้จะได้ข้อสรุปหมด คิดว่าจะพยายามให้เร็วที่สุด ถ้าเร็วพรุ่งนี้ได้ก็จะวิ่งพรุ่งนี้เลย นะครับ เอาแต่ว่าอาจจะไม่เต็ม100%ไม่เต็มสูบ ขอให้ได้ว่าบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเบื้องต้นไปก่อน นะครับ คนใดที่ว่าเขา สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ในตอนนี้เราไม่ห่วง แต่คนพี่น้องประชาชนบางกลุ่ม นะครับเขาก็อยู่ในภาวะที่ หนักอยู่พอสมควร ก็จำเป็นที่จะต้องหาทางช่วยเขาบรรเทาความเดือดร้อนให้เขาในภาวะโควิดอย่างนี้นะครับ ซึ่งทุกคนก็รู้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้ว่ามันเกิดปัญหา เราเองก็ที่ต้องจำเป็นต้องหยุดแพ ชั่วคราวก็ไม่ใช่ว่าเพื่อตัวเรา แต่เพื่อว่ากลัวว่าตรงนี้จะเป็นการกระจายแพร่การแพร่เชื้อ ของเราไปสู่ พี่น้องประชาชนผู้โดยสารที่มาใช้บริการแพของเรา ซึ่งถ้ามันกระจายไปแล้วมันก็จะเป็นวงกว้างขึ้น ความเดือดร้อนก็จะเพิ่มมากขึ้น ความยุ่งยากมันก็จะเพิ่มมากขึ้น เราก็เลยคิดว่าเรายอมเจ็บวันนี้ นะครับ ยอมเจ็บเพียงแค่วันสองวันนะครับ ดีกว่าเราจะไปเจ็บวันหลังที่มันเจ็บโดยที่เราไม่สามารถที่กำหนดวงได้ นะครับ วันนี้เราเจ็บตรงนี้กำหนดแค่วงแคบๆแต่ถ้ามันขยายเมื่อไหร่มันจะเป็นวงกว้างมากกว่านี้ นะครับ เพราะว่าในช่วงห่วงเวลานี้ เราคิดว่าทุกคนก็ต้องช่วยกัน ในขณะเดียวกัน ในขณะที่ช่วยกันป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคแล้ว เราก็ต้องช่วยกันให้พี่น้องทำไมให้เขา ได้คลายทุกข์ลงบ้าง ก็ต้องช่วยกันอย่างนั้น นะครับ